มาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่รับรองได้เลยว่าช่วงนี้ยังคงมีความสุขกันอย่างแน่นอน เพราะนี่คือช่วง Happy Today by Toyota นั่นเองค่ะ
ครับจะสนุกขนาดไหนไปพบกับน้องจักรกันเลยครับ
ช่วง Happy Today by Toyota
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีพี่หลุยด้วยนะครับแหมวันนี้ฮะช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับผมพาทุกคนฮะมาที่สนามศุภชลาศัยกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ฮะมีการจัดงานครับของ Toyota Premier Cup สองพันสิบสอง กันนั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าแมตช์นี้พิเศษมาก เพราะเป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม ซึ่งก็เป็นแชมป์ล่าสุดฮะของ Toyota League Cup สองพันสิบสอง นะครับ จะเจอกับทีมจากประเทศญี่ปุ่นฮะกับทีมนาโกย่าแกรมปัสเอนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทีมนี้เป็นอดีตแชมป์ของ J League เลย โอ้โห รับรองฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอน ตอนนี้คึกครื้นเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกัน ดูซิว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปกันเลย
มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของ
เอาละครับ ถึงโซนกิจกรรมแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยฮะ เห็นคนเยอะมาก มีอะไรกันบ้างน่าสนใจนะครับ และตอนนี้ฮะข้างหลังผมนะฮะก็จะมีมัสคอตน่ารักน่ารักนะครับผมกับโครงการดีๆนะครับของโตโยต้ากับโครงการที่มีชื่อว่าถนนสีขาวนั่นเอง โครงการนี้นะฮะเขาพยายามจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีมารยาทแล้วก็ขับรถแบบรู้จักกฎกติกาด้วยนะครับผมก็จะมีนะขับแล้วไม่โทรนะครับเปิดไฟก่อนเลี้ยวเฟี้ยวจุงเบยโอ้โหสับก็วัยรุ่นมากเลยนะครับอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของทางโตโยต้าที่เขาจัดขึ้นกับถนนสีขาวนั่นเองเจ๋งมากเฟี้ยวมากเลยครับ
รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีกระชับมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคมไทย มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่
เตะบอลเข้าช่องครับ ไม่รู้ว่ามีช่องไหนบ้างนะฮะรู้สึกว่าต้องมีช่องห้าแน่นอนนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับกองเชียร์นะฮะเห็นธงสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงินแบบนี้ต้องเป็นทีมนะฮะนาโกย่าแน่นอนใช่ไหมครับ เอาไม่ใช่นะฮะโอ้ ผิดหมดเลยแล้วทีมอะไรอ่ะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เรายูไนเต็ดครับปราสาทสายฟ้าครับ
โอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยนิดนึงดีกว่าผมขอกระเถิบเข้ามาใกล้ๆพี่หน่อยนะครับนี่ดีกว่าเอาพี่คนนี้ดีกว่าเพราะว่าพี่สองคนที่คงไม่ว่างนะฮะถือธงกันอยู่นะฮะวันนี้ฮะมาเชียร์บุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมตามเชียร์บุรีรัมย์มาสามปีเต็มครับ
สามปีเต็มแล้วคิดว่าทีมไหนจะชนะวันนี้ฮะ
วันนี้ประมาณสองศูนย์ถึงสามศูนย์ครับ
โอ้โหนี่ฟันธงคะแนนแล้วบุรีรัมย์แน่นอน
ครับผม ครับผมมั่นใจครับ
ดูจากฟอร์มการเล่น
ครับผม
วันนี้ดูดวงโง่เฮงมาหรือยังฮะ
ครับดูมาเรียบร้อยแล้วครับสามศูนย์ครับ
สามศูนย์เลยนะฮะ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับเอาแล้วต้องขอขอบคุณนะฮะกองเชียร์ของบุรีรัมย์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เชียร์เต็มที่เลยนะครับ
ครับผมแน่นอน
เย้ โอ้ย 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 ตอนนี้นะครับดูจากนาฬิกาผมแล้วเนี่ยนะฮะได้เวลาแล้วนะครับที่แฟนบอลของทั้งสองทีมเดินเข้าสู่สนามกันอย่างพร้อมเพรียงเลยนะครับว่าแล้วก็ผมไม่อยากจะช้ากว่าแฟนบอลครับเรารีบเข้ามาในสนามกันเถอะครับไปดีกว่า เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมเข้ามาในสนามศุภนะครับถือว่าแมตช์นี้ต้องอยู่ในความทรงจำผมอีกนานเลยนะครับตอนนี้
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทำความมันมีให้เต็มร้อยความเร้าใจท่วมทนล้นสนามแฟนฟุตบอลต่างรอคอยติดตามใครจะเป็นเจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง
ถึงเวลาสำคัญสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันของ Toyota Premier Cup สองพันสิบสอง นั่นเองนั่นก็คือวิธีการมอบถ้วยนะครับให้กับทีมแชมป์นั่นก็คือทีมนาโกย่าแกรมปัสเอทนั่นเองนะครับที่สามารถชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับผมนี่นะฮะด้านหลังครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับผมนี่ อลังการมากครับผมอย่าลืมนะฮะติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โตโยต้า ซี เอส อาร์ ตามนี้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปด้วยบรรยากาศนะฮะการมอบรางวัลแบบนี้ที่สุดแสนจะประทับใจเจอกันครั้งหน้าจะไปที่ไหนจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากต้องติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ติดตามสุดยอดแห่งสยามประจำทัวร์นาเมนต์นี้ ประตูแห่งความมุ่งมั่น คือรางวัลแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีประชับมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคมไทย มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะก่อนจากกันไปยังมีข่าวดีมาฝากกันเช่นเคย
ครับ
นับถอยหลังอีกแค่ สามสิบสาม วันเท่านั้นค่ะ กับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสี่ ปีนี้คอนเซปต์น่าสนใจจริงๆค่ะ กับ Street of Automotive Fashion แฟชั่นแห่งโลกยนตรกรรมไปเจอกันได้นะคะ ในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้เขารออยู่นะตัวเองมาเจอกันเยอะๆนะ
ครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ชมที่ต้องการที่ปรึกษาเกี่ยวกับรถยนต์แล้วก็นะครับต้องฟังต้องฟังรายการนี้นะครับมอเตอร์สวิตครับ
โอ้โหต้องการเลย
อ๋อ
เก้า สิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมง
โอ้โห
แล้ว พอฟังปุ๊บนะฮะฟังวิทยุปุ๊บได้ข่าวสารอะไรดีๆปุ๊บรอช่วงทิ้งช่วงสักพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มาชมรายการของเราครับเวลาเที่ยงตรงครับช่องห้าวันเสาร์เช่นเดียวกันครับกับรายการโมเดิร์นไลฟ์ครับแต่วันนี้
โอ้โห อิ่มหนำเรื่องรถกันไปเลยเต็มที่นะคะ
เมื่ออิ่มแล้วครับก็ต้องไปพักกันแล้วครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับลากันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
You and I go hard at each other.